พี่น้อง ขวดโคก กุ้งสดฮอทดอก กุ้งสุก ไก่ย่อ บักฮวงแครอทบักเขือใบกระเทียม ตำตามใจฉันเสร็จแล้วบันอยากกินหยังก็ใส่ไป ตำมั่วมั่วตำตามใจฉัน หน่อไม้ก็ใส่ค่ะ อยากหยังก็ใส่ ใส่อีหยังแล้วคิดว่ามันสิแซ่บไอ้ ก็ใส่ ไอ้ บัดนี้ลวกเส้นนี่ อันนี้เส้นเล็ก เส้นเล็กนำไปลวกลวกแล้วก็ล้างน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็มาคลุกกระเทียมเจียวซีอิ๊วดำหวานแล้วก็ รสดีจ้ะ แล้วก็อันซอสฟ้าเขียว ในนี่มีกระเทียมเจียวเลยเด้ ส่งติดมือนะ เป็นอืออาญะอยู่บ่ หัวลงไปอีกกระเทียมเจียว ย่านบ่คัก ผักกาดผักกาดสดๆจากสวนน่ะช่วย นี่แบ่งเครื่องกลางกันไป สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันอังคารกับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล โอ้ย เอาอวยหาองศาที่พอดีต่อใจ ก่อนกิน ถั่งเช่าหนึ่งแคปซูลค่ะ เพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอก สามสิบแคปซูลเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ซื้อสามแถมหนึ่งนะคะ หน้าใสด้วยโกเซรั่มค่ะ เซรั่มรสแกะผสมเกล็ดทองคำยี่ห้อลาโนเพลค่ะ หนึ่งขวด เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ห้าสิบมิลลิลิตร ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ I love you baby เอา บอกดูอะไรนะผักกาดนี่กินไปเลยผักกาด เส้นเล็กผักกาด ยุ้มไปเลยค่ะพี่น้อง อันนี้คำแรกนี่กิน กุ้งสุกเส้นเล็กผักกาดป๊าบ ลมมาเอา อืม อืม จับห้อง แข้ง <laughs> อืม กุ้งจ้าพี่น้อง กุ้งดิบ เส้นเล็ก มะเขือ มะเขือเขือ บักนาวบ่กิน เกรงใจ <laughs> แซ่บพี่น้องแซ่บ ไก่ยอ ตำใส่ใบกระเทียมเด้อแซ่บเด้อมึง อืม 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 ผักกาดอันนี้พี่เจเคยบอกว่ามันมันบ่ค่อยเห็นมันบ่ แล้วอันมีผู้หนึ่งเพิ่นมาแนะนำว่าต้องปลูก ต้องปลูกในแปลงกระเทียม อันนี้นะเสือมันก็ปลูกในแปลงกระเทียมจ้ะมันก็ยังบ่เห็นอยู่เอ้า เห็นอยู่แต่ว่ามันบ่เห็นแห้งแหม จ้ะ เป็นนำสภาพอากาศมันบ่ร้อนแรงบ่หรือจั่งใด เนาะ ก็ว่ากันไป อืม จุงจุง โอ๊ย จะแม่นอยากเหีย กุ้งเส้นเล็ก อืม อืม นกก็คือจั่งคุยกันแข่งเฮาเด้อเดี๋ยวนี้ฮะโพดเนาะ กินไปกินมาเริ่มสิเผ็ด อืม เงียบไปเนี่ย คือว่า สิหาเรื่องอิหยังมาเว้าสู่ฟัง ยังบ่มีเรื่องอิหยังมาเว้าสู่ฟังอัปเดต ยังบ่มีจ้ะ ได้เด็กตัวไหนติ <laughs> มันเลขออก คันสิชวนคุย กุ้ง กุ้งดิบ ได้เลขตัวใดมันมานเด้อว่าสิเซาซื้อบัดนี้ ก็เซาบ่ได้จักเทื่อ <laughs> เอา ซื้อบ่ได้ดุนซื้อพอได้ฟังเด้อพี่น้องเด้อเอา ตบท้ายคำนี้เด้อนี่ จุ้งจุ้งจุ้ง ค่ะ ยังยังสวดจูนพูนคือเก่าต่ำหลายเด้ <laughs> ก็สิเล่นต่อไปมื้อแลงก็สิกินอันเก่าจ้ะ อุ๊ย แซ่บ